สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาถึงบทที่ 10 บทสุดท้ายของคณิตศาสตร์ประถม 4 แล้วนะครับใครที่มาถึงบทสุดท้ายนะพี่หมูขอตบมือให้กับน้องๆนะครับว่าน้องเก่งมากขยันมากนะครับที่เรียนมาถึงบทสุดท้ายแล้วแล้วก็เราใกล้จะจากกันแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าในบทสุดท้ายนะครับหัวข้อแรกนะครับคือเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลนะครับ คืออะไรนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลนั้นมีหลายวิธีครับเช่นน้องๆไปทำการสำรวจใช่ไหมทำการสำรวจมาได้ข้อมูลอะไรมาบ้างใช่ไหมครับการทดลองอาจจะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนาะการทดลองนี้ได้ผลแบบนี้น้องๆก็จดใช่ไหมครับการทดลองแบบนั้นได้ผลอีกแบบหนึ่งก็จดอันนี้ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลเช่นกัน การสอบถามนะครับอาจจะทำเป็นผลสำรวจนะน้องๆอาจจะถามคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าชอบสัตว์เลี้ยงอะไรนะแล้วก็เพื่อนชอบสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วก็มาทำผลสำรวจนะครับการสังเกตนะครับ หลายวิธีนี้เราจะเรียกว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเมื่อน้องๆเก็บรวบรวมข้อมูลได้แล้วจึงนำมาจำแนกนะครับแล้วจัดเป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้วิเคราะห์ต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้ในหัวข้อนี้นะ เราไปดูหน้าถัดไปกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะ เรามาดูตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะเมื่อสอบถามความชอบสัตว์เลี้ยงนะครับได้แก่สุนัขปลาแมวนกของนักเรียนแต่ละคนทั้งห้อง 35 คนนะครับได้ผลดังนี้นะให้น้องๆติดป้ายนะครับ ขึ้นมาน้องๆจะเห็นว่าคนแรกชอบสุนัขใช่ไหมครับคน2ชอบปลาคน3ชอบสุนัขคน4ชอบแมวชอบสุนัขชอบปลาก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆอันนี้เหมือนน้องๆทำผลสำรวจนะจนครบ35คนใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าข้อมูลมันค่อนข้างสเปะสปะเนาะ น้องๆข้อมูลมันสเปะสปะใช่ไหมครับว่าคนนี้ชอบสุนัขคนนั้นชอบปลาคนนู้นชอบนกใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีการจำแนกข้อมูลนะครับ จากข้อมูลที่เราได้นะครับนำมาจำแนกลงในตารางนะครับเราจะเรียกตารางนี้ว่าการจำแนกข้อมูลเห็นไหมครับพี่หมูวงเอาไว้นะ ทีนี้เราจำแนกข้อมูลอย่างไรนะครับ น้องๆเห็นไหมครับจำนวนนักเรียนที่ชอบสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดนะก็จะให้มาแถวแนวตั้งนะครับชนิดของสัตว์เลี้ยงเนาะมีให้เลือกใช่ไหมครับ4อย่างเนาะสุนัขปลานกแมวที่เหลือน้องๆก็ต้องมาดูครับว่าคนที่ชอบสุนัขมีกี่คน น้องๆก็มานับนะครับ สุนัขมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี้ใช่ไหมอีกรอบหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครบยัง11ใช่ไหมครับคนชอบสุนัข11น้องๆก็ ปุ๊บจดไว้นะครับคนชอบสุนัข11คนนะมาดูปลาบ้างครับปลา1 2 3 4 5 6 7 คนชอบปลา7คนใช่ไหมครับแล้วนกล่ะครับ นก 1 2 3 4 5 6 7 8คนชอบนก8คนนะครับ แล้วก็แมวสุดท้ายใช่ไหมครับแมว 1 2 3 4 5 6 7 8 9คนชอบแมว9คนพี่หมูมีคำถามครับถ้าจำนวนของคนที่ชอบแต่ละอย่างบวกกันควรจะต้องเท่าไหร่ครับก็ควรจะต้องเท่ากับ ทั้งหมดใช่ไหมครับ35ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะลองบวกกันครับว่าเรานับผิดหรือเปล่านะครับ11บวก7เป็นเท่าไหร่ครับ18 18บวกอีก8เป็น26 26บวกอีก9เป็น35ดังนั้นถูกต้องนะครับ เรานับมาไม่มีใครตกหล่นนะเพราะว่าผลรวมของแบบสำรวจทุกคนนะครับรวมกันต้องเท่ากับ ผลสำรวจทั้งหมดโอเคไหมครับอันนี้เราจะเรียกว่าการจำแนกข้อมูลนะครับเป็นตารางนะแล้วก็ส่วนตรงนี้เรียกว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเราไปดูหน้าถัดไปกัน หน้าถัดไปแบบฝึกหัดที่1นะครับจงจำแนกข้อมูลและตอบคำถามโอเคไหมครับจากผลสำรวจนะครับแก้วตาและเพื่อนช่วยกันเก็บขยะในบริเวณโรงเรียนได้ข้อมูลดังภาพนะครับ ได้ข้อมูลดังภาพเมื่อน้องๆกวาดสายตานะครับมีขยะทั้งหมดกี่ชนิดครับ มีขยะทั้งหมดกี่ชนิดมีขวดน้ำ1เศษดินสอ2ใช่ไหมครับกล่องนม3เศษกระดาษ4และถุงพลาสติก5ใช่ไหมครับ มีขยะทั้งหมด5ชนิดเนาะดังนั้นเวลาน้องๆจำแนกข้อมูลใช่ไหมครับน้องๆควรจะให้แนวตั้งเป็นอะไรครับ แบบเมื่อกี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับ รอบนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแล้วใช่ไหมครับแต่เป็นชนิดของขยะนะครับ เขียนเป็นชนิด ของ ขยะใช่ไหมครับกับอะไรครับน้องจำนวนชิ้นใช่ไหมเพราะว่ามันมีความซ้ำกันนะครับ มันมีความซ้ำกันแสดงว่ามันจะต้องเป็นจำนวนชิ้น จำนวน แล้วก็วงเล็บชิ้นใช่ไหมครับแล้วเราก็ตีเส้นทำแบบ ที่ หน้าที่ผ่านมาเลยนะครับ จำนวนชิ้นนะครับ น้องก็สร้างตารางขึ้นมา อันนี้ใช่ไหมครับชนิดของขยะที่เราเห็นมีอะไรบ้างครับมีขวดน้ำใช่ไหมครับ ขวดน้ำแล้วก็เศษดินสอ กล่องนม เศษกระดาษ และก็ถุงพลาสติกใช่ไหมครับ ถุงพลาสติกนะที่หมูขยับนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบัง มาเขียนตรงนี้นะครับตีเส้นให้เรียบร้อย ขวดน้ำเศษดินสอ กล่องนม เศษกระดาษและถุงพลาสติกเนาะจากนั้นเราก็นับครับน้องว่ามีขวดน้ำทั้งหมดเท่าไหร่ครับชิ้นแรกขวดน้ำเราเจอตรงนี้1ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้อีกแค่1เป็น2ขวดน้ำมีทั้งหมด2ชิ้นนะครับ เศษดินสอครับรูปดินสอมี1 2 3 4 5เศษดินสอมี5นะครับ กล่องนม1 2 3 4ใช่ไหมครับกล่องนมมี4เนาะ กล่องนมมี4แล้วก็เศษกระดาษครับเศษกระดาษมี1 2 3 4 5 6เศษกระดาษมี6แล้วก็ถุงพลาสติกครับสุดท้าย1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7นะครับ รวมกันเท่าไหร่ครับรวมกันนะบรรทัดสุดท้ายรวมขยะทั้งหมดน้องๆก็จับบวกกันครับ2บวก5เป็น7บวก4เป็น11บวกอีก6เป็น17ใช่ไหมครับแล้วก็บวกอีก7เป็น24เนาะ ทั้งหมดคือ 24 ชิ้นใช่ไหมครับ เรามานับดูว่าใช่ไหมนะครับมีอะไรตกหล่นไหมดังนั้นตรงนี้ 24 ก็ควรจะเท่ากับขยะทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหมครับพี่หมูนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 โอเคแสดงว่าเราไม่มีตรงไหนตกหล่นโอเคไหมครับ พี่หมูก็จะให้น้องๆดูประโยชน์ของการที่เราทำการจำแนกข้อมูลเห็นไหมครับพอน้องๆจำแนกข้อมูลแล้วน้องๆก็จะตอบคำถามได้ง่ายขึ้นไหมครับ เขาถามว่าแก้วตาและเพื่อนเก็บขยะอะไรได้มากที่สุดและน้อยที่สุดใช่ไหมครับถ้าสมมุติเราปิดเอาไว้นะครับเราไม่ได้หาตรงนี้มาก่อนน้องๆก็ต้องมานั่งนับเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างยุ่งยากเพราะว่ามันสเปะสปะใช่ไหมครับแต่เมื่อน้องๆ เอาการรวบรวมข้อมูลมาจำแนกแล้วนะครับทำให้น้องๆเห็นภาพได้ง่ายขึ้นว่าขยะอะไรน้อยสุดและขยะอะไรมากที่สุดใช่ไหมครับ ดังนั้นอะไรมากสุดครับ ถุงพลาสติกมากที่สุดใช่ไหมครับและน้อยสุดคือขวดน้ำน้องๆก็ตอบคำถามได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถุง พลาสติกใช่ไหมครับได้มากที่สุดและ ขวดน้ำได้น้อยที่สุดนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะแบบฝึกหัดที่1นะครับ เราไปดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปเป็นหัวข้อใหม่แล้วนะครับงั้นพี่หมูก็จบหัวข้อแรกนะครับเรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับเห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากเนาะ ไม่ได้ยากนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ หัวข้อนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในหัวข้อหน้ากันนะครับสำหรับวันนี้พี่หมูไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม.1 สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย